เช้านี้เรามาพบกับขบวนรถโดยสารท้องถิ่นที่ 447 จาก สุราษฎร์ธานีปลายทางสุไหงโกลกนะครับ จุดนี้ผมถ่ายที่บริเวณสวนสาธารณะร.5 ด้านทิศใต้ของสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงฝั่งบริเวณสายใต้ เส้นหลักนะครับ ช่วงเช้าๆก็อย่างนี้ครับ มีคนมาเดินในสวนร.5 พอสมควรนะครับ ก็มาเดินออกกำลังกายช่วงเช้า รับอากาศเย็นๆ สบายๆนะครับ นำโดยน้าต้อม 4130 นะครับ